สไลเดอร์อันใหญ่ดูน่าสนุกจังหนูน้อย เจ้าชายดูกลัวๆนะ ไม่เอานะ เธอจะชอบมันนะ เดี๋ยวก่อน เจ้าชาย เธอจะไปไหนน่ะ เล่นชิงช้าสนุกมากเลยใช่ไหม แต่สไลเดอร์ดูเจ๋งมากเลยนะ ดูเจ้าชายเขาไม่ค่อยมั่นใจนะหนูน้อย ฉันว่าเขากลัวตกลงมาเจ็บแน่ๆเลยอะ ไอเดียเจ๋ง ไม่เอานะ ไม่มีอะไรต้องกลัวซะหน่อย จำไว้ หนูน้อยจะคอยช่วยเธอเอง โอ้โอ เธอโอเคไหมเจ้าชาย ฉันคิดว่าเขาติดใจแล้วล่ะ ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้วไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นเหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคนวิ่ง รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ย หยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะโอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะมันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปกรุ๊ปแล้ว ไม่นะเธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredible Chef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3 วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2 ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ เฮ้ย เดินดูทางด้วยสิโรบินฮูด สนใจราชินีหิมะหน่อย เธอต้องใช้ทางม้าลายนะ เกือบไปแล้วนะเนี่ย พวกเธอโชคดีนะที่ได้ราชินีหิมะช่วยเอาไว้อะ ไม่ต้องห่วง แค่รถจอดน่ะ ราชินีหิมะ พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย เจ้าหญิงนิทรา ตาเธอจะปิดอยู่แล้วนะ ฉันว่าได้เวลานอนแล้วล่ะ ออโรรา ความคิดดีออโรราเผื่อหิวน้ำตอนกลางคืนน่ะเนาะ และข้างๆก็มีนางฟ้าตัวน้อย พักผ่อนออโรรา นอนไม่หลับหรอ เมล็ดถั่วเธอไม่ชอบกินอาหารบนเตียงเหมือนกันนี่นาทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีน้ำ หมอน แล้วก็ตุ๊กตา ราตรีสวัสดิ์ออโรรา เสียงนั่น มาจากห้องของเจ้าหญิงเงือกน้อยนี่นา ว้าว กลุกกลุกเต้นเก่งน่าดูนะเนี่ย ใครกันนะป่านเนี้ยคอโรเข้ามาเลย ว่าไงออโรรา อุ๊ปส์ตอนนี้ดึกเกินที่จะเล่นดนตรี ขอโทษนะ ในที่สุด ก็เงียบ เจ้าหญิงเงือกน้อยอีกแล้ว นับกลุกกลุกกระโดดช่วยให้หลับใช่ไหมคอโร งดเสียง งดร้องเพลง งดนับเลข ดีขึ้นเยอะ ครั้งที่3นี่สำเร็จแน่ นั่นอะไรน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จังหวะเยี่ยมเลย ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้ สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว มันกำลังจะระเบิด ว้าว สโนไวท์เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋ง แค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะ นี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยม ตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ว้าว ภาพวาดสวยจังเลยหนูน้อย สำหรับอลิสใช่ไหม เธออิจฉาซินเดอเรลล่างั้นเหรอ หนูน้อย มีไอเดียอะไรที่จะทำให้เธอสนใจบ้างมา กำลังคิดจะเล่นใหญ่อยู่งั้นเหรอ พวกเขากำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้เธอมาตั้งแต่ต้นน่ะ ว้าว ดูคุกกี้พวกนี้สิโรบิน เธอหิวไหม เธออยากจะกินสักชิ้นใช่ไหมล่ะ ไม่โรบิน อย่ากินให้หมดในทีเดียวสิ ทำไมถึงทำแบบนี้นะ ทีนี้เธอก็จะ สะอึก ไม่เอานะโรบิน ใจเย็นๆสิ เห็นไหมโรบิน แค่สะอึกเอง เล่นใหญ่จริงๆเลย ดื่มน้ำสักแก้วก็น่าจะช่วยได้แล้วนะ อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะสโนไวท์ก็สะอึกไปอีกคนแล้ว บีส เธอต้องช่วยโรบินและสโนไวท์นะพวกเขาสะอึกไม่หยุดเลยอะ บีสจะทำอะไรน่ะ ทำให้ตกใจเหรอไอเดียเจ๋ง โอ้ เธอน่ารักเกินไปบีส โอ้ไม่เหยื่อสะอึกอีกคนแล้ว เพื่อนๆของเธอกำลังสะอึกกันไม่หยุดอลิส เธอต้องช่วยพวกเขานะ แมงมุม เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่แมงมุมจริงซะหน่อยมันเป็นแค่ของเล่น ของจริงแมงมุมของจริง เธอนี่ร้ายจริงๆเลยอลิส เฮ้ยมันได้ผลไม่สะอึกกันแล้ว เย่แมงมุมช่วยทุกคนไว้ เอาอีกแล้วเหรอ?